เตรียมมันนี่ได้เมนูหยัง
อ่อมกบครับจ้า
โอ้โหได้มาหลายใส่เบ็ดมาขึ้นนี่บ่โอ้โหคือแซ่บๆเด้อ
แม่นครับ
ผักอันนี้ได้มาจากไสเด้
ผมไปตลาดมา
อ๋ออันนี้หยังผักหยังแหน่วะนี่โอ้อ่อมใส่ผักชีนำบ่
ผักกวางตุ้งครับผักชีลาวครับ
ผักกะแยงมีบ่
มีครับ มีผักกะแยงครับ
ผักกะแยงนี่ขาดบ่โอ้นี่ผักกะแยงงามๆ
เอาห่วยๆเลย
โอ้คือแซ่บๆเด้อ
ครับ
โอ้น้ำเดือดแล้วเอ้ากบลงบาดที่นี่เอ๊ะแต่แซ่บขนาดวะเนาะ พี่นะกบนะคือหมานแต่ว่าใส่เบ็ดจังไดวะใส่เหยื่อหยังนี่
นี่ไส้เดือน
เหยื่อไส้เดือนบ่โอ้โห คืออยู่ อันนี้ก็เป็นผักไปซื้อมาจากตลาดนะครับนี่มีผักกระแยงความตัวนี้โอ้อันนี้ผักใส่นี่ใส่จักหน่อยเนาะบ่ต้องใส่หลายเดี๋ยวมันขมแห้งโพดเนาะ นี่นัวขนาดเลยอันนี้คือผักชีลาวนะครับขาดบ่ได้เลยล่ะสำหรับอ่อมนี่นะโอ้หอมๆเลยเลย ชีลาวนะครับเน้นผักเนาะตีเนาะ อ่อมกบนี่เน้นผักผักหลายๆ
แซ่บ
แซ่บขนาดโอ้มายามมันก็น่าเป็นจังไดอ่อมกบเฮาเดือดยังนี่โอ้เดือดรัวๆแล้วตัวนี้ตี คืออยู่คืออยู่ อ้าวขั้นตอนนี้ใส่ผักบ่ตีอ้าวใส่ลงไปโอ้ ใส่ผักกระแยงไปนี่หอมเลยเนาะนี่เนาะ คนรู้ๆไม่ได้กินขนาดปะ ปาด นัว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  ปั๊บปั๊บพอแล้วปั๊บพอแล้ว โอ้หอมขนาดครับนี่ เพื่อนๆหอมกบนี่เนาะมันนั่น หอมหอมมาเด้อมาเด้อมานี่ กันเอาขั้นตอนนี้ก็หอมกับผักชีลาวนะครับ มันมีสูตรตัวเนาะดีเนาะสูตรศรีสะเกษนี่เห็นบ่เขาใส่หอมกับผักชีลาวลงไปที่หลัง นะครับหอมๆเลย เดี๋ยวผักใส่ล่ะ
ใส่ทีหลังครับ
เออผักใส่ใส่ที่หลังนี่มันขมแห้งเนาะ
ครับ
แหมหอมขนาดว่าเป็นอันสุกเป็นทีเรียบร้อยนะครับออมกบเฮานี่มาเบิ่งนี่ว้าว น่ากินขนาดเลยว่าหอมขนาดว่าผมซีมเบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่ลวกลิ้นฮ้อนขนาดเลย โอ้หอมหอมหอมถ่ายรูปไว้ก่อน